สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาทุกคนมารู้จักกับต้นไม้ตระกูลไม้มงคลต่างๆนะคะ วันนี้ขอพามารู้จักกับต้นนี้ก่อนเลยนะคะ ก็คือต้นนางกวักใบโพธิ์นะคะ หรือ เอ่อ บางท่านนะคะ ก็จะเรียกว่าว่านสีมหาโพธิ์ก็มีนะคะ หรือว่าเศรษฐีใบโพธิ์ก็ใช่นะคะ เป็นชื่อเดียวกันเนาะต้นนี้นะคะ มาดูลักษณะกันเลยนะ เขาเป็นต้นไม้ตระกูลอะโลคาเซียนะคะ เป็นตระกูลอะโลคาเซียเนาะ มาดูรูปร่างลักษณะของเขาเลยนะคะ ใบเนี่ยที่เรียกว่าใบโพก็คือลักษณะใบจะคล้ายๆใบโพเลยนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ใบจะคล้ายๆใบโพค่ะ เขาก็เลยถูกตั้งชื่อว่า เอ่อ นางกวักใบโพนั่นเองนะ มีค่อนข้างหลายชื่อเหมือนกันนะคะตัวก้านเขานะคะ ทุกคนจะเป็นสีเขียวอ่อนแบบนี้นะคะ แล้วก็รูปร่างใบก็เป็นใบโพเนาะ แล้วก็นี่ค่ะ บางใบก็หางใบก็สะบัดสะบัดมีความสวยงามมากๆเลยนะคะ จริงๆถ้าในวงการต้นไม้ไทยเนาะก็จะเรียกว่าเป็นไม้ตระกูลแบบเรียกโชคเรียกทรัพย์นะคะ เรียกเงินเรียกทองอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็คือชื่อมีความเป็นมงคลด้วยนะคะ แล้วก็อย่างว่าค่ะใบโพเนาะ ใบโพก็มีความเป็นมงคลอยู่แล้วนะคะ มาดูวิธีการที่บ้านเราปลูกกันนะคะ ว่าเราปลูกกันยังไง ตัวนี้เป็นต้นไม้ตระกูลอะโลคาเซียใช่ไหมคะ ก็คือว่าตัววัสดุปลูกเลยนะคะ จะต้องเป็นอินทรีย์วัตถุที่มีความโปร่งร่วนซุยระบายน้ำได้ดีนะคะแล้วก็การเกิดต้นใหม่ๆเขานะคะ เขาก็จะ เอ่อ เขาเรียกว่าแตก แตกกอ แตกหน่อออกมาแบบนี้ค่ะ ทุกคนเห็นต้นตรงนี้ไหมคะ นี่ อันนี้เป็นต้นเล็กๆจิ๋วๆนะคะ ซึ่งกำลังแตกออกมาด้านข้างของต้นแม่เขาเลยนะคะ วิธีการดูแลนะ ตัวเนี้ยเป็นทริคนิดนึงนะคะ ก็คือว่าอย่างกาบใบที่มันเป็นแบบกาบใบเก่าๆอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้นะคะ เนี่ยค่ะพยายามลอกกาบใบเก่าๆออกนะคะ มันจะทำให้คอต้นเขาไม่มีความชื้นหรืออมความชื้นมากเกินไปนะคะ เนี่ยค่ะ พยายามลอกกาบใบเก่าๆออก จะทำให้ตัวโคนต้นเนาะ นี่นะคะ เนี่ย ถ้ามันแห้งๆแบบนี้ลอกออกเลยนะคะ เพราะว่าเป็นตระกูลอะโลคาเซียเนี่ย มันจะมีปัญหาในเรื่องของโคนต้นนะคะ โคนต้นเดี๋ยวมันจะจะเน่าง่ายประมาณนั้นนะคะ การรดน้ำเนี่ย ทางนี้รดน้ำทุกวันนะคะ ด้วยวัสดุปลูกที่มันค่อนข้างโปร่งด้วยเนาะ จริงๆมันจะมี ตัวที่เป็นแบบด่างตัวนั้นน่ะน่าจะเลี้ยงยากกว่า แต่ตัวเนี้ยคือเลี้ยงง่ายเพราะว่ามันเป็นไม้เขียวนะคะ แล้วก็ตัวแสงที่เขาชอบนะคะ ก็คือเป็นแสงลำไรนะคะ แสงแสงที่ผ่านผ่านสแลนนะคะ หรือไว้บริเวณโคนต้นไม้ต้นไม้ใหญ่อะไรก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่า เอาไว้ในแบบกลางแดดหรือว่าแสงมันแรงมากเกินไปนะคะ บางท่านป้อมเห็น จริงๆเขาก็ปลูกได้ได้หลายจุด แต่ว่าถ้าจะให้เขียวเข้มแบบนี้เลยอะค่ะ ต้องเป็นแสงที่โดนกรองแสงมาแล้ว มันถึงจะ ใบเขาถึงจะเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นสีเขียวเข้มๆนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าออกแดดเลย แสงแดดจ้าๆเลยเนี่ย สีมันก็จะเฟดลง กว่านี้นะคะ ก็จะไม่ได้เขียวเข้มแบบนี้นั่นเองนะ อ่า ตัวนี้นะคะ เท่าเท่าที่ปลูกมาจะเจอปัญหาในเรื่องของเพียแป้งนะคะ เพียแป้งจะค่อนข้างเยอะนะคะ เพียแป้งจะมีนะคะ ส่วนมากถ้าเกิดว่าเราลดน้ำเนาะ เราลดน้ำแล้วก็แบบ เอ่อ ฉีดสเปรย์หลังบงหลังใบบ้างอย่างเงี้ย ก็จะไม่ไม่ค่อยมีอ่ะเนี่ยเนี่ยพอดีเลยเห็นไหมคะเนี่ยเห็นไหม นี่นะคะ ก็จะมีปัญหาเรื่องเพี้ยแป้งนี่แหละ เท่าที่เลี้ยงมามันก็จะมีแต่ว่าอ่ะดู ถ้าเราลดน้ำไปแล้วนะคะ เราลดน้ำไปแล้วเนี่ยก็ดูหลังใบนิดนึงนะคะ ใช้น้ำล้างไปได้เลยนะคะ ใช้น้ำล้างไปได้เลย เปิดปุ๊บเจอปั๊บเลยค่ะนี่นะคะ สดๆเลย อ่ะเวลาสเปรย์ก็สเปรย์หลังใบด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเราลดแต่แบบด้านบนนะคะ หรือว่าโคนต้นเนี่ย เราอาจจะมองไม่เห็นศัตรูพืชก็ได้ ฉะนั้นก็พลิกใบนะคะ พลิกหลังใบดูนิดนึงว่ามีปัญหาหรือเปล่านะคะ ตัวปุ๋ยนะของเรานะคะจะใช้เป็นปุ๋ยอินทรีย์ทั้งหมดเลย เพราะว่าตัวใบไม้หมักที่เราใช้เป็นเครื่องปลูกอะค่ะ เราจะผสมตัวมูลวัวเนี่ยเราใช้หมักใบไม้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ตัวมูลไส้เดือนเราจะใช้เป็นส่วนผสมในการที่เราจะใช้ดินในการปลูกเขานั่นเองนะคะ ส่วนท่านใดนะคะมีมีแบบเป็นปุ๋ยออสโมโคสเนี่ยก็ใช้ได้ค่ะ ก็เน้นเป็นสูตรเสมอก็ได้นะคะ สูตรแบบบำรุงไม้ประดับทั่วไปนะคะ ก็สามารถใส่ได้แบบสามเดือนหกเดือนนะคะ แล้วแต่ประเภทที่ตัวเองจะเลือกใช้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นว่านมงคล นะคะ อยู่ใน จัดว่าเป็นว่านมงคลยอดนิยมของไทยเลยนะคะ ก็หามาปลูกกันนะคะ